ค่ะสวัสดีค่ะชื่อชื่อพลอยค่ะ ตอนนี้เรียนอยู่คณะฮั่นหยี่เหยียนเหวินเฉียซีหนานต้าเฉีย ที่หนูทำก็ท่องศัพท์แล้วก็สอบ เอช เอส เค ให้ผ่าน แล้วก็ขยันอ่านหนังสือแล้วก็อาจจะหาที่เรียนพิเศษ หรือว่าฝึกดูซีรีส์ฟังภาษาจีนเยอะๆ คุณครูเขาสอนเข้าใจค่ะใช้คำพูดง่ายๆให้เราเข้าใจแล้วก็เวลาเราพูดผิดอะไรเขาก็ช่วยแก้ให้ก็รู้สึกเรียนรู้เรื่องอะค่ะรู้สึกดีช่วยคิด <laughs> ช่วยเตรียมบทพูดที่จะไปใช้สัมภาษณ์ให้ก็ช่วยตลอดเลยค่ะติดตามตลอดเลยว่าอ่านได้หรือยังเข้าใจมากขึ้นหรือยังหรือว่าทบทวนบทเรียนอยู่หรือเปล่า มีค่ะเพราะว่าถ้าหนูทำคนเดียวมันก็คงไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะที่ประทับใจที่สุดก็ตอนที่เติ้งเหอซื้อช่วยเตรียมบทพูดแล้วก็ให้คิดว่าแบบถ้าเขาถามมาอย่างนี้จะตอบยังไงแล้วก็ช่วยแก้คำพูดให้มันถูกต้องมากขึ้นอันนี้หนูชอบมากเลยก็ให้มีสิบก็ให้สิบ อันนี้หนูรู้สึกว่าเลือกถูกค่ะเราจะเรียนภาษาจีนเราก็ควรเอาตัวเองไปอยู่ในที่มันใช้ภาษาจีนเราฟังทุกวันแล้วเราก็มีวิชาที่ต้องพูดทุกวันฟังทุกวันหนูชอบนะคะที่การบ้านมันเยอะกว่าที่ไทยเพราะว่ามันทำให้เราพัฒนาตัวเองเร็วขึ้น